أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
ว่าตัววาอยู่ที่ริมฝีปากนะครับยื่นปากไปด้านหน้าก่อนออกเสียงว่าไม่ นูนตายเจอกับยาอีดาวกมันกุนะอะไรเข้ากันออกเสียงสองมีสี่ตัวยาวอมีนูนยะเกาะตรงนี้สะท้อนบอกกลกละสุรตัวกอบมีสุกูลเขาจะตายมาแต่เดิมนะครับสะท้อนบอกตุลตาใบตัวตาไปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนเป็นสะกดกับตัวลามตัวลามกระดกลิ้นหนึ่งตุลมุมีฮัมซะมุตัวมีที่ริมฝีปากปิดปากก่อนออกเสียงไปสะกดกับฮัมซะฮัมซะลงไปลำคอส่วนลึกมุ มีสั้นนะครับนำสระสองเจอกับมีมอิดกอมันกุนะอะไรเข้ากันออกเสียงสองมีสี่ตัวยาวามีนูมูสั้นนะครับแต่ตัวตาไปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนแต่อัมตัวอินลำคอส่วนกลางนะครับ อัมนะครับบนมีตัชดีดหน่วงเสียงวาญิบุนกุนะมีสั้นดังสระสองเจอฟ้าอีกฟ้าสั้นสระสองเจอตัวฟ้าดังฟ้าฟ้าสั้นนะครับตัวฟ้าปลายฟันบนมากับปิดปากล่างฟาจาซาตัวยีมกลางลิ้นนะยีมเชนยาอยู่ที่กลางลิ้น นะครับนะ เซตัวไซปลายลิ้นสั่นซอซินไซซอซีนไซอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากตัวไซมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายสปีกนะครับตัวไซคล้ายกับเสียงผึ้งนะครับซาตรงนี้ยาว5นะครับอูสั้นนะครับเราจะไปอ่านว่าเราจะไปอ่านอู อูไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เรียกว่าฮัมซาไปอาศัยบ้านของวาวนะครับอูสั้นฮูยาวสองมัสซิละกอซีระยานะครับสั้นฮันฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกไปสะกดกับตัวนูนบนนูนมีตัชดีดของเสียงวาญิบุนกุนานาสั้นมูสั้นนามูคอตัวคอลำคอส่วนบนคนลมด้วยคอยาวสองลีสั้นลีดังสระสองเจอฟ้าอีฟ้าสั้นสระสองเจอตัวฟ้าดังฟีฟีฟียาวสองฮายาวสองฟีฮาวาสั้น นะครับตัวเรนตัววาอยู่ที่ริมฝีปากยื่นปากพัฒนาก่อนออกเสียงวะงอตัวเรนลำคอส่วนบนนะครับงอบีดีสั้นนะครับตัวบอสกลางลิ้นแตะกลางปากทั้งหนาทั้งอ้วนตัวบอสนะครับมีลักษณะพิเศษก็คือนะครับ เสียงอืดนะครับวีสั้นบัลลอนำชื่อตลานำหน้าโดยฟาราชีของเรานั้นอ่านเป็นลอลอฮูอูสั้นอาตัวอีลำคอส่วนกลางอะไรบนยามีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นฟารานุ่มนวลนะครับไลฮีฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกสั้นๆวาสั้นลาสั้นวาลาอาตัวอีลำคอส่วนกลางวาลาอานานาสั้นฮูยาวสองวาสั้น อาอย่าอาไม่เอานะครับอาอัดตัวอีลำคอส่วนกลางอัดไปสะกดกับตัวดามุนามีตัชดีดเน้นของเสียงดาดาลาดาสั้นลาสั้นลาฮูมัสซิละนะครับกดซีรอยาวสองฮูยาวสองนะครับอาตัวอีลำคอส่วนกลางอาซาตัวดานปานิ้นแต่ที่ไรฟันบนยาวสองอาซาบันสระสองเจอกับอีนนะครับอิฮาดอาจจะเจนไม่หน่วงเสียงไม่กระดุกลิ้นไม่ต้องไปบัลไม่ต้องบันเฉยๆนะครับบันอาตัวอีลำคอส่วนกลางอาวีตัวบอปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนอาวีตัวบอทั้งหนาทั้งอ้วนนะครับอาวีมาสองวียาวสองหยุดบนสระฟัดไตก็ ให้เหลืออ่านยาวแค่สองก็เรียกมัดอีวัดนะครับอาวีมา ยายาได้สามแบบ2 4 5ไอบุญญามีตัชดีดเน้นของเสียงไอยูยูสั้นฮัลฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกไปสะกดกับลามลามีตัชดีดนะครับเน้นของเสียงฮัลลาสั้นลาวีตัวซานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนวียาวสองยาตายหน้ายาตายเป็นกัสรนาสั้นอายาวสองนะครับตรงนี้มัดบาดันฮัมซาไปนำหน้าอักษรมัดนะครับกรมัดบาดัลอามามาสั้นมานูนูยาวสองนะครับยาวได้สามแบบนะครับนูเพราะว่า หลังจากอักษรเสียงยาวมีฮัมซาอยู่อีสั้นนะครับฮัมซาอีซานตัวซานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนบอตัวบอสกลางลิ้นแตะกลางปากกลางหน้าตั้งอ้วนรอบตรงนี้รอหนานะครับรอไม่ว่าจะหนาหรือบางจะต้องรัวเพราะฟัตฮะอยู่บนตัวเรารอบบตรงนี้สะท้อนเบากอลละสุกรอบนบามีสุกูลอยู่ตุ้มนะครับตัวตาไปลิ้นแตะที่โคนฟันบนพ่นลมนะครับตุ้มมีมตาเจอกับฟ้าอิลฮา ชฟาวีนะครับอ่านได้ชัดตัวมีมฟียาวสองซาตัวซีนพ่นลมบียาวสองบีลิลลาอยู่ตรงนี้ก็ลมมีตัวฮาอยู่ด้วยก็ต้องลงไปที่ลำคอส่วนลึกฟ้าตัวฟ้าปัสสันบนกระฝีปากล่างฟ้าตาตาสั้นฟาตาใบมุนยามีตัชดีดของเสียงยาสั้นนูยาวสองวาสั้นวาลาลาสองตาสั้น กูสองวาลาตากูลูลูสองด้วยลีสั้นลีมันนูนตาเจอกับฮัมซาอิซานชัดเจนไม่หน่วงเสียงไม่กระดุกลิ้นอัลกระดุกลิ้นอัลกออย่างได้สามแบบ2 4 5อีสั้นยาอีนะครับอีฮัมซาอีไลบนยามีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นฟาระนุ่มนวลไลกูกูสั้นตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นพ่นลมกูมุสซะมีมไปสะกดกับซีนลามชัมซียนี่ของยังมุสซะซาสั้นซาลาลายาวสองมาสั้น ลัสตัวซีนพ่นลมลัสตะนะครับตัวซีนพ่นลมตัวตาก็พ่นลมลัสตะมุมีนามุมีนาหยุดบนสระฟาไตก็ตรงนี้หยุดได้ก็ให้เหลือฟาตัวเดียวนะครับยาวสองนา ตับตรงนี้ตัวตาไปสะกดกับตัวบานะครับกลละสุรอสะท้อนเบา ตะบะตาตัวตาไปลิ้นแต่โคนฟันบนโคนฟันบนสั้นนะครับตากูตัวเกนลำคอส่วนบนนะครับกูเกนว่ากูนะครับอย่าคูไม่เอากูกูกู ยาวสองวาวตายนะวาวตายเป็นนมะนาสั้นอาตัวอีลำคอส่วนกลางอาสั้นนะครับรอตรงนี้รอหนาพระราชอยู่บนตัวรอสั้นบอลตัวบอลกลางลิ้นแตะกลางปากไปสะกดกับลามลามกอมาริยะคาตวินบอลฮาฮาลิกลำคอส่วนกลางฮายานี่เราจะไม่อ่านว่าฮายาวนะครับฮายา แล้วก็มีวาวมีอาลิฟเล็กอยู่ก็ต้องอ่านยาวยาติดตัวตาไปสะกดกับตัวดานนะติดดุนหานูนตาเจอกับยาจริงตรงนี้แต่เป็นคำยกเว้นนะครับคำนี้เนี่ยเราจะไม่อ่านว่าดุยนะครับอ่านว่าอ่านชัดนูนเลยดุนยายาสองฟาสั้นไอตัวไอลำคอส่วนกลางนูนตาเจอกับดานอีกฟาสั้นตัวนูนตัวดานดัลลอฮี นำชื่อของเรานำหน้าด้วยกับพระชื่อของเรานะอ่านเป็นลอฮีฮีสั้น มาสั้นรอตัวเกณฑ์ลำคอส่วนบนนะครับยาวสองนะตรงนี้ นี่ฮีสั้นมูนี่มูกากาสั้นกาซีรอตัวซานะครับอย่ากาซีกาซีซีซายาซีซีรอหยุดบนหยุดด้วยกับตากลมก็เหมือนกับหาใหญ่รอกาสั้นนะครับลาตัวซานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนกาซายาวสองลีสั้นกาซาลีกากาสั้นกูนูนตาเจอกับตาอิฟาส้นตัวนูนเจอตัวตาตุ้มมีมตาเจอกับมีมเป็นเรียกว่าอิดากอมิสตามินัสซอกิดน้องเสียงตุ้มมิวนูนตาเจอกอบอิฟาส้นตัวนูนเจอตัวกอบมิวกอบตรงนี้สะท้อนเบากอลละสุกตัวกอบอยู่ที่โกลิงกอบลูลูสั้นฟาสั้นตัวฟ้าปลายฟันบนกระสีปากล่างฟามัน นูนบนนูนมีตัชดีดของเสียงวาจิมุกุนะฟามันนัลลอฮ์นัลลอฮ์นำชื่อเรานำหน้าโดยพระราชีของเรานะอัลลอฮ์ฮูฮูสั้นอาสั้นตัวอีลำคอส่วนกลางอาลัยบนยามีสุกูลก่อนมายาเป็นฟารานุอาลัยกุม ตัวกับปนลมมีมตาเจอกับฟ้าอิฮาชฟวีอาจตัวมีมนะครับฟาสั้นฟาตาตาสั้นฟาตาใบบนยามีตัชดีดฟาตาใบยานู หยุดว่ายานูนะครับนูยาวสองนะยานูเราเห็นว่ามันเป็นเครื่องหมายยาวเราจะไปอ่านยาวห้าถ้าเราอ่านหยุดเนี่ยมันยาวแค่สองเขาใส่มาเผื่อว่าเราอ่านว่าซ้อนเราไม่หยุดเนี่ยเราอ่านอายะนี้เราอ่านวรรคนี้ด้วยนะวรรคนี้ไม่ใช่อายะนะครับวรรคนี้ด้วย แต่ถ้าเราหยุดตรงนี้แล้วก็หยุดสองแต่ถ้าเราอ่านไม่หยุดตรงนี้ทีเราจะมาอ่านคำเราจะอ่านต่อหรือว่าอ่านว่าซ้อนมาที่วรรคนี้นะครับเราก็อ่านได้สามแบบ2 4 5นะครับแต่ผมหยุดฟะตะบัยยานูก็แค่สองอินหน่วงวันนูนบนนูนมีตัชดีดหน่วงเสียงวันนูนนะนัลลอนำชินนำหน้าโดยฟราชีของเรานะอับดุลลอฮ์ฮาซันกายาวสองนะครับนาซันบีซันนาบีมามายาวสองตะตัวอินลำคอส่วนกลางนะครับตะมามาสั้นลูยาวสองนาสั้นคอตัวคอลำคอส่วนบนคอบีบียาวสองคอบีรอหยุดบนสระฟาไตเรียกว่ามัดอิวัดยาวแค่สองศอดะกัลลอฮุอะซีม